ขอเรียนชี้แจงผลการวินิจฉัยร่างพรบทั้งห้าฉบับที่ทางสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาได้นำเสนอไปที่ประธานรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา ดังมีรายละเอียดต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ร่างพระราชบัญญัติบริหารจัดการกิจการพระพุทธศาสนาแห่งชาติ สอง ร่างพระราชบัญญัติยกเลิกพระราชบัญญัติธนาคารอิสลาม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติม สาม ร่างพระราชบัญญัติบริหารองค์กรอิสลามฉบับที่พศ สี่ ร่างพระราชบัญญัติยกเลิกพระราชบัญญัติฮัจญ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติม ห้า ร่างพระราชบัญญัติยกเลิกทุนหมุนเวียน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สภาตีตกทั้งห้าฉบับด้วยเหตุผลเดียวกับพรบบริหารราชการกระทรวงพระพุทธศาสนาพศ ที่ทางสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาเคยเสนอไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากว่าพรบทั้งห้าฉบับไม่เข้าหมวดสาม เกี่ยวกับสิทธิและหมวดห้า อำนาจและหน้าที่ของรัฐ ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงในเรื่องการเสนอกฎหมายของภาคประชาชน การเสนอกฎหมายของสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาทำไปตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสาม ประชาชนมีสิทธิเสนอร่างพระราชบัญญัติเฉพาะตามที่บัญญัติไว้ในหมวดสาม เรื่องสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย หมวดห้า หน้าที่ของรัฐ เมื่อพิจารณาถึงอำนาจในการเสนอกฎหมายของประชาชนที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ พวกเราแทบไม่มีสิทธิ์เลย ดังนั้นโอกาสที่จะเสนอกฎหมายทางรัฐสภาภาคประชาชนแทบจะเป็นศูนย์ เพราะเงื่อนไขที่จำกัดไว้ที่หมวดสามและหมวดห้า พร้อมทั้งความเห็นชอบของสสในสภาเช่นที่ผ่านมาไอลอเคยเสนอกฎหมาย ด้วยคนสนับสนุนเป็นแสนแต่ว่าสสตีตกไม่รับ แต่อย่างไรก็ตามทางสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาจะได้หารือแนวทางในการเสนอกฎหมายต่อไป ซึ่งอาจจะเป็นการมาธิการรัฐสภา สำนักนายก หรือแม้แต่ถวายฎีกาขอความเป็นธรรม หากสสในสภายังไม่ยอมเปิดใจรับทราบข้อเท็จจริง หมายเหตุนะคะ ผู้ใดนำผลการวินิจฉัยไปตีความบิดเบือน ถือว่ามีเจตนาหมิ่นประมาทและสร้างความเสียหายให้กับทางสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา เราจำเป็นต้องดำเนินคดีตามกฎหมายอาญามาตรา สามสองหก และพรบคอมพิวเตอร์ และก็อย่าได้อ้างว่ากฎหมายมีการตีความได้หลายอย่างผิดนะคะ เพราะว่าการเสนอกฎหมายเป็นไปตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสาม ซึ่งการตีความมีเพียงหมวดสามและหมวดห้าเท่านั้น ท่านใดที่พร้อมจะเดินไปกับเราขอเชิญพบกันนะคะเราจะมีการประชุมเพื่อเสนอ อาจจะมีการแก้ไขร่างกฎหมายทั้งห้า อีกทีหนึ่งในเดือนพฤษภาคมเพื่อจะเตรียมร่างทั้งห้านี้เสนอกันมาที่การรัฐสภาวันเวลาที่แน่นอนดิฉันจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะขอได้รับความขอบคุณจากสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาสวัสดีค่ะ